ครับท่านที่เคารพครับ Yongyuth นะครับ ในเย็นวันนี้จะถ่ายให้ดู น้องวาสนาหรือน้องมะรุมที่ปลูกไว้หลังบ้าน ออกกันมามากมายก่ายกอง ทุกกิ่งทุกก้าน อย่างที่บอกว่าเขาปลูกง่ายได้ทุกพื้นที่ แค่รดน้ำอย่างเดียว ก็งอกงามมหาศาล เดี๋ยวก็จะเก็บสักหน่อย อันนี้ก็คือเอาไว้เป็นสแปร์หรือเป็นอะไหล่ เวลาเราเก็บจากข้างนอกแล้วมันขาดกิโล เราก็สามารถมาเก็บหลังบ้านนี่ เอาไว้เติมให้เต็มกิโลได้นะครับ ฝากไว้นะครับ ท่านที่มีที่หามะรุมมาปลูกหรือไม่มีที่ก็ทำแบบผมนี่ ปลูกใส่กระถางเก่าๆ แค่รดน้ำอย่างเดียวก็งอกงาม <laughs> บานตะไทย เงินทั้งนั้นเลยเนี่ย ลอยอยู่บนหลังคาบ้าน <laughs> จะมาเก็บเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผม นี่ถ่ายเห็นเลยนะปลูกง่ายๆ 5-6 ปีแล้วต้นนี้ออกไปไม่รู้กี่รุ่นแล้ว ทำเงินได้อย่างมหาศาลครับ ใครที่บอกไม่มีที่ก็ทำแบบผมนี่นะหลังบ้านใช้ที่มัน 5-6 ตารางเมตร หาตุ่มหรือถังเก่าๆที่ไม่ได้ใช้มา ดินธรรมดานี่ใส่ลงไป ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาอะไรทั้งสิ้นนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวจะขอเวลาเก็บ ฝักที่ใช้ได้ ฝักที่ยังใช้ไม่ได้ก็ไว้ก่อนนะครับโอเคครับเพื่อน